ปล่อยเท้าไว้ปล่อยเท้าไว้ เสร็จปุ๊บค่อยๆหันหน้าออก ไป พวกเรา ชาวไกรลาศคีรี ซ้ำนะ นัทธาพร จีบเข้าอกแขนตึง ทับไทย ค่อยๆเอียงนอก เก็บ ค่อยๆเอียงนอก เก็บหน้าตรง ถอนขวาก้าวซ้าย เอียงค้างไว้ก้าว ไป ร่วมเริง ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้วนะกล่าวคำนะ เตรียมวงกลม ให้สอดก่อน ไปวิ่ง ย่อ ประกวด จีบย่อวงเอียงขวายืดไป จีบเข้าอก ก้าว ชาวไกรลาศ กล่าวตั้งใจ อวยพรให้ วิโรจน์รุ่งวรานันท์ ซ้ำครับซ้ำเลื่อนร่วมเริง ซ้ำ เดี๋ยวเข้าวงอีกรอบหนึ่งนะ กล่าวคำ ประวัติเก้า ไป ก้าวซ้ายเอียงซ้ายก้าวขวาเอียงขวาวง ก้าวซ้ายเอียงซ้ายจีบ ย่อยืดวิ่ง ทันไหมทันไหมทันไหม ก้าวซ้าย ดี เอาละเยี่ยมขาเดิม ตัวเล่า ดี เอาละ อวยพรให้ เยี่ยม
เขาจะดู เขาดูอยู่
ยับไป
พอยัง พอแล้วไป
ผ้าออก ต่อไปนะไว้มือเหล่าเทพธิดาโสภาลาวัน นางสุธิดา เอาไว้มือ เปลี่ยนข้าง ตรงนี้ฟังเพลงอย่าเพลินนะมันจะมียับ ระวัง ไป หยุด ไว้มือเฉิดฉิน ผู้มี เฉิดฉิน ไว้มือโบก โบกแม่นาง บากบันย้อน ปฏิเสธออกมือออก โวยมือก้าวขวาเอียงขวา เชื่อมหน้าผากก่อน อีก อย่าลืมย้ำนะอย่าลืมย้ำนะ เนื้อสุดท้ายให้สันเกษมสุขเนื้อตอนนี้ให้กับคนดูทุกคนเลย เนื้อเพลงตอนท้ายนี่ให้ทุกคนเลยนะคนดูที่นั่งอยู่ตรงนี้ ฟังเอาเอง เข้าวงไป ใช่ไปวงใครวงมัน ส่งหลังจีบข้าง หันหน้าเจอกัน หันหน้าเจอกันจีบเข้าอก ดูช่องนะเดี๋ยวเราต้องสวน ทำตามนะถอนถอนอภัย ยุบยืดเข้าสวน ว้าว ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณพัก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 2 นาที พัก2 นาที เฮ้ยมันจะได้เลยอ่ะ